คันนี้มาดูกับ Civic ตัว อี แอล Plus คันนี้ค่ะ รถยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะคะ คันนี้ลูกค้ารถเกรด ซี สอง นะลูกค้าคันนี้รถเกรด ซี สอง นะลูกค้าไมล์วิ่งมา สามหมื่นเจ็ดพันกิโลลูกค้าคันนี้มั่นใจไมล์แท้นะคะไมล์วิ่งมา สามหมื่นเจ็ดพันกิโลนะคันนี้ทางเกมมีให้ออโต้สเปคบัสก็มีให้ค่ะรถเกรด ซี สอง นะก็สนใจทราบแล้วค่ะราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาท
เชิญเลยค่ะ
ตอนนี้ออนไลน์ไปแล้วอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น แล้วค่ะมากกว่าเฉลยค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยนะตรวจสอบราคาและหมายเลขกันด้วยนะลูกค้าตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน แล้วค่ะเจ็ดสองราคาไปแล้วค่ะเจ็ดหกราคาไปแล้วค่ะห้าเจ็ดแปดแปดศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะเท่าไหร่คะหกแสนบาทขอบคุณค่ะเสนอราคามาแล้วที่ลานประมูลหกแสนบาทที่ร้านให้ราคามา
หกแสน หกแสนห้า
หกแสนสี่พัน หกแสนห้าขอบคุณค่ะหกแสนห้าหมื่นที่ร้านให้ราคามา
หกแสนห้า
หกแสนห้าหมื่นบาท มีมากกว่านี้เชิญเลยนะคะ ฟังราคาที่กสประกาศด้วยหกแสนห้าที่ร้านให้ราคามาแล้วมีมากกว่าเชิญเลยค่ะออนไลน์สู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะหกแสนห้าหมื่นบาทที่ลานประมูลค่ะมีมากกว่าเชิญเลยค่ะหกแสนห้าที่บนห้าสองออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะหกแสนห้าหมื่นสองพันราคารถเกรดซีสองนะมีมากกว่าเชิญเลยค่ะหกแสนห้าหมื่นสองพันราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะที่ร้านยกมือชูป้ายได้เลยค่ะหกแสนห้าหมื่นสองพันอะไรนะหกแสนห้าหมื่นสองพันอะไรสู้ต่อยกไปค่ะลูกค้าหกแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันที่ร้านราคาไปแล้วค่ะหกห้าสี่หกพันที่ร้านราคาไปแล้วค่ะหกแสนห้าหมื่นหกพันที่ร้านแล้วค่ะหกแสนห้าหมื่นหกพันห้าแปดราคาไปแล้วค่ะหกห้าแปดแล้วค่ะหกห้าแปดแล้วค่ะหกแสนห้าหมื่นราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ
เปลี่ยน เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะหกห้าแปดที่หมดแล้วค่ะหกห้าแปดที่หมดหกแสนห้าหมื่นหกศูนย์ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะหกแสนหกราคาไปแล้วสู้ต่อยกเลยค่ะหกแสนหกหมื่นออนไลน์นะหกแสนหกบาทหกแสนหกพันนับหนึ่งหกแสนหกพันนับสองหกหกสองที่ร้านราคาไปแล้วค่ะหกแสนหกหมื่นสองพันสี่พันราคาไปแล้วค่ะหกหกสี่ที่ร้านราคาไปแล้วหกแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกแสนหกหมื่นสี่พันนับสองหกพันแปดพันที่ร้านราคาไปแล้วค่ะหกหกแปดที่ร้านหกแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนหกพันนับสองหกแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดศูนย์ราคาไปแล้วค่ะหกแสนเจ็ดพันหกแสนเจ็ดพันนับหนึ่งหกแสนเจ็ดพันนับสองหกเจ็ดสองที่ร้านราคาไปแล้วค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันราคาไปแล้วค่ะหกเจ็ดสี่ที่ร้านราคาหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันราคาไปแล้วเจ็ดแปดราคาไปแล้วค่ะหกเจ็ดแปดราคาไปแล้วค่ะหกเจ็ดแปดแปดศูนย์ราคาไปแล้วค่ะแปดสองราคาไปแล้วค่ะหกแสนแปดหมื่นสองพันด้านนอกราคาหกแปดสี่แปดหกด้านในราคาไปแล้วแปดแปดด้านนอกราคาไปแล้วค่ะหกแปดเก้าศูนย์เก้าสองราคาเป็นด้านนอกราคาหกแสนเก้าหมื่นสองพันราคาหกแสนเก้าหมื่นสองพันหกแสนเก้าหมื่นสองพันด้านนอกหกแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองหกแสนเก้าหมื่นสองพันด้านนอกเลยนะเก้าสี่ออนไลน์หกพันราคาไปแล้วค่ะหกเก้าหกที่ร้านราคาไปแล้วหกแสนเก้าหมื่นหกพันหกแสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนเก้าหมื่นหกพันนับสองหกแสนเก้าหมื่นหกพันด้านในนะหกแสนเก้าหมื่นหกพันบาทที่ร้านด้านในเก้าแปดราคาไปแล้วค่ะหกเก้าแปดราคาไปแล้วสู้ต่ออีกสมัยแม่ลูกค้าหกเก้าแปดราคาหกแสนเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนเก้าพันนับสองหกแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทออนไลน์นะสามศูนย์สองห้าสู้ต่อยกเลยค่ะหกแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทที่ออนไลน์ค่ะ
น้ำหนึ่ง น้ำสองเปลี่ยน เปลี่ยน น้ำหนึ่ง น้ำสองเปลี่ยน น้ำหนึ่ง น้ำสอง น้ำหนึ่ง น้ำสองเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน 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 น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง น้ำสอง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง น้ำสอง น้ำหนึ่ง น้ำสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงค่ะ ขายที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์หนึ่งสองห้า สามศูนย์หนึ่งสองห้า ได้ไป หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ